สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแชร์ในเรื่องของการให้ผักพืช กับจิ้งหรีด ควรให้เวลาไหน แล้วให้กี่ครั้งต่อวัน ให้อย่างเดียวเลยไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การที่เราใช้พืชผักในการเลี้ยงจิ้งหรีด ถือว่าเป็นข้อดี แต่ก็มีข้อเสียนะ ส่วนใหญ่ที่น้านิดจะให้ให้ตอนที่แมลงอายุ ยี่สิบ วันขึ้นไปแล้ว นะตอนเล็กๆเขากินยังไม่เปลืองค่ะ อาหารให้เขากินได้เต็มที่ได้เลย ไม่ต้องกังวล ทีนี้พอ ยี่สิบ วันบวก เขาจะกินเยอะ ซึ่งจะเป็นวัยกักเล็ก สักพักก็จะเป็นกักใหญ่ สองวัยนี้คือกินเยอะมาก พอกินเยอะมากผลเสียมันก็จะมีหลายข้อ นะ แล้ววิธีแก้ ในการ ที่เราจะเลี้ยงให้ให้เขาตายเปอร์เซ็นต์น้อย แล้วก็แมลงตัวสวย ผักพืชเนี่ยค่ะ โดยธรรมชาติแมลงจะกินอยู่แล้ว เขาชอบมากเลย ถ้าเราให้พืชผักอย่างเดียวได้ไหม จริงๆให้ได้ แต่มันอาจจะมีผลเสียเนื่องจากว่าเขากินเยอะขี้เยอะ แล้วพื้นล่าง มันก็จะเกิดการหมักหมม เกิดเป็นแก๊สได้ แก๊สเนี่ยทำให้แมลงตายได้นะเพื่อน นะ ตัวนี้ควรระวัง ทีนี้ถ้าเกิดให้ผักอย่างเดียวก็เกรงว่าตัวจะไม่สวยเนาะ เนื่องจากว่าสารอาหารบางอย่างในหัวอาหารนะคะ จะช่วยให้แมลงตัวสวย ทีนี้เราให้โดยการให้ควบคู่กันเลย ทั้งหัวอาหารแล้วก็ผักให้คู่กันเลยนะคะ อย่าให้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวก เราให้เป็นวันเว้นวัน หรือสองวันเว้นวันก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเก็บตลอด ต้องออกไปหาผักตลอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านนะ หากว่าหาผักง่าย ก็ให้เขากินได้ค่ะ เช้าเย็นส่วนใหญ่นะอาหารแมลงจะชอบกินอาหารเช้าและเย็น กลางวันเขาจะแอบ จะไม่ค่อยมากินนะ ฉะนั้นการให้อาหารควรให้เช้าหรือให้เย็น หรือให้ทั้งเช้าเย็นได้ เศษต่างๆ ผักที่เขากินไม่หมด เก็บออกได้ จะดีมากนะ เนื่องจากมันจะหมักหมมอย่างที่แจ้ง ฉะนั้น การให้พืชผักสรุปให้อีกที สามารถให้ได้ แต่ให้ทุกวันไม่ดี ให้เป็นวันเว้นวัน เวลาให้ให้เช้าหรือให้เย็นก็ได้แล้วแต่เราสะดวก แล้วก็ ให้ควบคู่กับอาหารด้วยกันนะ หัวอาหารก็ให้ ผักก็ให้ ให้คู่กันไป เสร็จแล้วพอแมลงเริ่มติดปีกประมาณวันที่สองที่สามเริ่มได้ยินเสียงร้อง งดผักทันที เนื่องจากตัวเมียจะไปวางไข่ทิ้งเรี่ยราดนะคะ เขาเริ่มจะหาที่วางไข่ แล้วผักบางอย่างมันชื้น เขาก็จะไปวางไข่ทิ้ง ฉะนั้นหลังจากที่แมลงเริ่มร้อง จับคู่เริ่มติดปีกเยอะ ผักงดให้แล้วให้แค่หัวอาหาร นะ แนวทางการเลี้ยงแมลงด้วยผักก็จะประมาณนี้ ย้ำอีกทีผักควรเป็นผักที่ปลอดสารพิษด้วยนะคะ